สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิตนะฮะ0929712788 นะครับ โอ้นี่ครับ โตโยต้าวีออส มีกล้องด้วย เวลาทำงานนะครับ ก็ผมจะไม่ค่อยถอดหรอกครับกล้องนะ กล้องเพียบนะครับ เขาเสียบไว้ไงก็เสียบไว้ไงนะ เขาอยากดูที่หลังก็เรื่องเขา ผมทำงานก็ตามหน้างานนะครับอะไรเสียก็ว่ากันไปนะครับ แค่นี้มีปัญหาเรื่อง เดินเบาไม่ได้นะครับรอบเดินเบาไม่ได้นะครับ นี่ครับ วีออส Gen 2นะฮะกับ เร่งไม่ขึ้นนะครับลิ้นเร่งก็สกปรกแต่เป็นเรื่องปกติยังไงมันก็เร่งได้แล้วแต่มันจะมีปัญหาเรื่องรอบเดินเบา ต่ำเกินเฉยๆนะครับถ้าลิ้นเร่งสกปรก หรือว่าติดขัดนะครับอาจจะทำให้ถึงขนาดว่าดับได้เพราะว่า ลิ้นเร่งเนี่ยมันจะติดนะครับมันจะติดเขม่า เวลามอเตอร์จะเปิดมันจะดีดปึ๊กอย่างเงี้ยปึ๊กกึกกึกกึกอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ เดินเบาก็แทบจะไม่ได้เลยนะครับเขย่า ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ไฟเครื่องไม่โชว์ด้วยนะ แต่เจ้าของบอกตอนแรก โชว์นะครับแล้วก็ดับไป แต่เครื่องก็ยังมีปัญหาอยู่ก็คือตรวจเช็คแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้มีปัญหานะ ซึ่งเขาใส่อันนี้มานะครับ หลายปีแล้วนะเขาไม่ได้เพิ่งใส่เขาบอกใส่มาหลายปีแล้ว ผมว่ามันน่าจะเสื่อมแล้วมันทำให้ไอ้ตัวนี้ช็อตหรือเปล่านะ เพราะว่านั้นเนี่ยผมเสียบคืนแล้วนะครับลบโค้ดแล้วนะครับ ก็ยังเร่งไม่ได้ แต่มันจะมีวิธีเช็คนะครับมันเร่งไม่ได้นะมันเร่งไม่ขึ้นเลยปุ๊บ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 เหยียบคันเร่งก็กดไม่ขึ้นนะครับ นี่ดึงมันออกเลยนะครับ นี่ดึงออกงี้ เนี่ยดึงออกนะครับ ถ้าไฟไม่เด้งไม่โชว์นะ เนี่ยถ้าดึงออกเนี่ยเดี๋ยวโชว์แล้ว ความแตกต่างมันจะมีนะครับ มา พาไปสตาร์ทเครื่อง เนี่ย นี่เจอโค้ดนี้นะครับเห็นไหม เนี่ย in tank air คืออุณหภูมิอากาศนะครับอุณหภูมิอากาศในตัว Air 4 นะ แล้วก็เนี่ย max air 4 นะครับ low นี่ไฟโชว์ใช่ไหม แต่มันสตาร์ทได้ครับถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันจะเร่งได้ไหมนะครับ นี่ครับ เบิ้ลเล่นได้นะครับ มันเบิ้ลเล่นได้นะครับแต่รอบจะตัด มันจะตัดอยู่แค่ 3,000 รอบแต่ของเดิมมันเร่งไม่ขึ้นนะครับ ของเดิมเร่งไม่ขึ้นนะครับเนี่ยพอเราแตะอย่างเงี้ยมันพึบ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  อันนี้คือการเช็คแบบเมนวลนะครับเช็คแบบ ดิบๆดึงปลั๊กออกเลยถ้าดึงปลั๊กแล้วเร่งได้นะครับ เนี่ย ถ้าดึงปลั๊กแล้วเร่งได้นะครับสตาร์ทครั้งแรกแล้วเร่งได้นะเนี่ยด้านนี้จะเร่งไม่ได้นะ ครับรอบเดินเบาได้อะไรได้นะครับ แต่ไฟโชว์นะ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนอะไรนะครับ ระหว่างรอนะครับสั่ง มือสองญี่ปุ่นมานะครับ ตัวเป็นตัว E เหมือนกันนะ ก็ ต้องรอนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะถอดลิ้นเร่งมาดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรเก็บ <laughs> อะไรหมดแล้วนะครับ ต้องสั่งมาวันอาทิตย์ด้วย มันมีร้านเขาเปิดอยู่ครับเดี๋ยวให้เขาเด็กมาส่งให้ มันไปแล้วมันไกลนะครับ ซ่อมตามหน้างานนะครับอะไรเสียก็เปลี่ยนนะครับของใหม่แท้ก็อาจจะแพงนะ ก็โทรไปเช็คร้านอะไรแล้วยังไม่ทักกลับมาเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวถอดตัวนี้ออกนะครับถอดตัวนี้ออก ถอดออกมาแล้วนะครับถอดมาไม่ได้ถอดท่อน้ำนะถอดแค่น็อตพวกนี้ออกเฉยๆ แล้วก็ดูเนี่ยสภาพ เดี๋ยวใช้น้ำยาฉีดนะครับ จริงๆถามว่าเหยียบคันเร่งอ่ะลิ้นเปิดแล้วเช็ดได้ไหมเช็ดได้นะครับแต่ไม่หมดหรอก มันก็เช็ดได้นะครับ พวกนี้มันก็ยังมีติดอยู่นะครับ คือบางครั้งบางอย่างมันต้องยอมถอดออกมาบ้างนะครับถ้าเล็กๆน้อยๆมันเช็ดได้นะ ส่วนมากหลักๆเลยผมก็จะเช็ดนะครับเหยียบคันเร่งเช็ดเอาแต่คันเนี้ยมันสกปรกถ้าเราลื้อมาสกปรกแบบเนี้ยล้างทั้งอันดีกว่านะครับ ล้างแบบในรถเนี่ยเดี๋ยวแปรงเอาน้ำยาฉีดนะครับสเปรย์ นะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดทิ้งไว้สักแป๊บนึงแล้วก็เช็ดถูๆ <laughs> เป็นก้อนเลยนะครับบางทีเหยียบคันเร่ง เหยียบคันเร่งเหยียบลิ้นเร่งให้สุดเปิดสวิตช์กุญแจเหยียบลิ้นเร่งให้สุดเหยียบคันเร่งให้สุดเนี่ย มันเช็ดได้ไม่ทุกซอกทุกมุมแต่อันนี้รื้อไม่ยากนะครับรื้อไม่ยากเลย เสียเวลาหน่อยนะครับรื้อไม่ยากไม่ต้องถอดท่อน้ำด้วยนะไม่ต้องถอดท่อน้ำออก บิดกลับด้านเอาได้เลยนะครับ หนาตึบเลยนะครับ มาล้างแล้วนะครับนี่ ล้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ถอดชุดโอลิงนะแปนเนี่ยมาล้างด้วยนะ นานๆล้างทีนะครับ เดี๋ยวใส่ก่อน มาต่อเลยครับ หยุดวิดีโอไว้นะครับแล้วก็ รอนะครับเอาโทรศัพท์ไปเสียบชาร์จเอาไว้นะครับ มัน ไม่ได้โหลดแอปนะ ครับไม่ได้โหลดแอปเอาไว้ตัดต่อนะครับ อันนี้คือของบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับของญี่ปุ่นนะครับ นี่เอาของญี่ปุ่นมา มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่เหมือนกันนะ นี่ครับ แต่ก็เป็นตัว E เหมือนกัน ใส่เข้าไปครับ ใช้ได้นะครับ พัน ล้านพันอะไรนะ ใส่เสร็จแล้วนะครับ มันก็ ไปทดสอบกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง กล้องครับกล้อง มีกล้องด้วย มีกล้องดีปลอดภัย ขับไปไหน มีหลักฐาน นี่ครับ ยังไม่ได้ลบนะครับโค้ด เปิดสวิตช์ก่อน มับ เวลาล้างลิ้นปี่ผีเสื้อแล้วรอบมันจะเร่งนะครับ
เอ็นโก้สวัสดีค่ะโปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
ไอ้โกกตะบัติกาปะตะบัตตะบัตตะไกปะปะ ปะปะปลอดภัย เคลียร์ มับ มาดูใหม่ นี่ไม่มีโค้ดแล้ว ก็ ก่อนสตาร์ทเครื่องครับ ตอนแรกรอบมันจะตกนะ แล้วก็ มันเร่งไม่ขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไงรอบสตาร์ทนี่มันจะเร่งอยู่แล้ว นี่ครับรอบมันจะเร่งนะครับ เวลาเราล้างลิ้นเร่งนะครับ
เอ็นโก้สวัสดีค่ะโปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
มันจะเร่งแบบ พันกว่านะครับ ทั้งๆที่อุณหภูมิเครื่องมันร้อนนะครับ เพราะว่าช่องอากาศระหว่างลิ้นเร่งเนี่ยมันเริ่มเยอะแล้ว แต่เดี๋ยวมันก็จะลงนะครับ บางคน reset ง่ายๆ ก็คือเอาไปวิ่งไกลๆนะครับ และระยะทางยาวๆ เดี๋ยวมันจะลงมันมาเองนะครับ แต่ถ้า มีเครื่องสแกน เราก็ เซตได้นะครับ ต้องมี Special Function ครับ Reset Memory นะครับ มับ เดี๋ยวดับก่อน ปึ๊บแล้วก็เปิดสวิตช์ใหม่นะครับ Reset Memory นะ Turn Switch Engine Off and On จริงๆ แล้วการรีเซ็ตนี้ก็คือปิดสวิตช์แล้วก็เปิดใหม่ มันก็เท่ากับการรีเซ็ตแล้วนะครับ ปิด แล้วก็เปิดใหม่นะครับ แล้วก็ต้องเอาไปลองขับนะ จะเร่ง
เลตโก้สวัสดีค่ะโปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ นะครับเวลาเรา reset เนี่ยเห็นไหมเครื่องเร่งเนี่ย เดี๋ยวต้องรอเอาเครื่องสแกนของร้อนนะครับร้อนมันช่วงนี้กำลังน็อกๆอยู่ ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่